บัดนี้ท่านทั้งหลายได้พากันสมาทานศีลสมาทานพระกรรมฐานแลว้วระยะนี้ท่านทั้งทังหลายกำลังศึกษาอยู่ในอนาปานุสติกรมฐานแต่ว่าตอนนี้ตอนอารหัตผลขอได้ทราบว่าอนาปานุสติกรมฐานนี้ ท่านจะพึงศึกษาพระกรรมฐานอีกสามสิบเก้ากองท่านจงอย่าเว้นอนาปานุสติกรรมฐานถากว่าท่านทั้งหลายเว้นอนาปานุสติกรรมฐานเสร็จแล้วผลจะไม่มีสําหรับท่านเพราะว่าอนาปานุสติกรรมฐานเป็นกรรมฐานระงับอารมณ์ฟุ้งซ่านของจิต และเป็นกรมนรมฐานระงับกายสังขารคือระงรับทุกขเวทนาที่เกิดทางกายกำลังใจของท่านที่เจริญพระกรรมฐานจงอย่าสนใจกับร่างกายมีความเข้มแข็งในจิตคิดว่ามันจะตายีะได้เวลานี้ก็ดีเคยได้ฟังมาบ่อย อาการทางกายเกิดแบบนั้นเกิดแบบนี้นิดๆหน่อยๆก็มีความห่วงใยญมีการกังวลโดยเฉพาะอย่างยิ่งอาการของปีติห้าเกิดขึ้นซึ่งหลักสูตรมีอยู่แล้วแต่ได้ว่าก็ยังมีคนมาพูดมาถามว่ามันเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ท่านยังไงคนประเภทนี้ผมไม่อยากพูดด้วย ตำรามีอยู่ไม่สนใจกับตำราและก็ยังห่วงขันห้าแม้แต่การเล็กน้อยยังห่วงชีวิตทำไมจะไม่ห่วงถ้าห่วงชีวิตจะเป็นพระเรียเจ้าได้อย่างไรฉะนั่นคนประเภทเหยียบกี่ไก่ไม่ฝอนี่จะมายุ่งกับผมผมจะไม่สนใจกับบคุคคลประเภทนี้เป็นอันขาดดีไม่ดีก็ไล่ส่ง พอถามเข้ามาดีไม่ดีก็ไล่ส่งเดชกเพราะไม่อยากจะคบหาสมาคมเบื่อนายพักสอนกันมาเท่าไรไม่รู้จักจําแบบแผนมีแล้วไม่รู้จักประพฤติปฏิบัติขอบรรดาทนหลายสังวนเรื่องนี้ให้ดีวันนี้มาสรุปก,กันถทงผลทั้งการปฏิบัติตนเพื่อความเป็นพระอริยเจ้า ที่พูดมามากในความจริงผมก็ไม่อยากจะพูดนี่ต้องใช้คัดเศษถึงเก้าคัดเศษเพียงแค่ผลที่จะน,นำตนให้ถึงความเป็นพระอรหันต์ตามที่เขาศึกษากันมาจริงๆเขาศึกษากันมาไม่เกินสามสิบนาทีเมื่อฟังเท่านี้แล้วก็นำไปประพฤติธปฏิบัติจนกว่าจะได้อรหัตผล <c oughs> นี่คนจริงๆเขาทำกันแบบนี้แต่ว่าการที่จะบรรลุเร็วบรรลุช้านั้นขึ้นกับกำลังใจกำลังใจเขาเรามีความเด็ดเดี่ยวมันก็ได้บรรลุเร็วถ้ากำลังใจอ่อนแอก็ได้บรรลุช้าประเภทป่อไปเอาไหนไม่ได้ตกมรรไปเลยเราตอนนี้ไปก็ขอพูดกันทิ้งความสรุปตนเป็นอรหันต์เป็นของไม่ยาก อย่าไปติดตำราให้มากอเนกชาดิสังฆาราสังทาวิสังอะไรหรือว่าอวิชาปฏิยาสังฆาราสังฆาระปฏิยาวิญญาณังวิญญาณปฏิยาไล่ไปเถอะไล่ส่งเดชเป็นนกแกวนกคุณทองมันจะเกิดประโยชน์อะไรปฏิจจสมบาทที่ผมไม่สอนเรื่องปฏิจจสมบทก็ดีอเนกชาก็ดีผมเห็นว่าไม่จําเป็น ดูตัวอย่างถึงบุคคลผู้สนใจจริงแล้วก็ดศึกษาเรื่องความเป็นพระรหันต์ขอยกตัวอย่างในประสูตร์มาครั้งหนึ่งบรรดาพระสงฆ์ท่านหลายได้ศึกษาพระตกรรมฐานกระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยสังเขปหลังจากนั้นจินิลาองค์สมเด็จพระบรมโลกเสตเพื่อจะเข้าป่า สมเด็จพระบระมาาศาสดาจึงได้มีพระพุทธดีกาตัสว่าพิกเวดูก่อนพิสุทั้งหลายเธอเวลาสาลีุตรแล้วหรือยังบรรดาประสงค์นั่นหลายเ่านั้นกราบทูลว่ายังพระพุทธยอมขาดสมเด็จพระบระมาาศาสดาจึงตัดว่าถ้าเช่นนั้นเธอจงไปลาสาลีุตรเสียก่อน ทั้งนี้เพราะว่าองค์สมเด็จพระชินวรรทรงทราบว่าพระสารีบุตรจะพูดว่ายังไงเมื่อบรรดาประสงฆ์ท่านหลายเข้าริหาพระสารีบุตรและจึง <c oughs> นำมัสการแล้วพระสารีบุตรจึงถามว่าเธอจะไปไหนพวกเธอทั้งหลายก็ทันบอกว่า <c oughs> จะลาเข้าไปปฏิบัติตนในป่า นี่ขอพูดเกียงสองเรื่องซ้อนกันแต่เอามากล่าวเปนเรื่องเดียวกันพระสารีบุตรถามว่าถ้าเธอเข้าไปอยู่ในป่าในแดงไกลในชนบทถ้าเขาถามว่าเธออุปสมบทบรรลิยชาในพระพุทธศาสนาหวังประโยชน์อะไรเธอจะตอบว่ายังไงบรรดาเบลสมนันหลายก็กราบเรียนว่าไม่ทราบจะตอบว่ยังไงดีพระเจ้าค่ะ ระสารีบุตรจึงบอกว่าถ้าเขาถามเธอเช่นนั้นเธอจึงตอบว่าการที่บวชเข้ามาในพระพุทธศาสนานี้บวชเข้ามาเพื่อความดับไม่มีเชื่อจงจําไว้ถราสมนั้นหลายเรานั่นก็จําไว้คําว่าความดับไม่มีเชื่อนี่หมายความว่าสัมโยเท่าสิบราการจะไม่มีเชื่อติดอยู่ในจิตของเรา จำคํำนี้ไว้ว่าการบวชเข้ามาในพระพุทธศาสนานั้นบวชเพื่อความดับไม่มีเชื่อคือกิเลสหมดจากจิตนี่เรื่องหนึ่งบรรดาพระสงฆ์ท่านหลายยังถามพระสารีบวว่าถ้าผมเป็นปุถุชนต้องการจะเป็นพระสงฆ์ดาบ,บันจะปฏิบัติยังไงพระเจ้า่าพระสารีบจียงกล่าวว่าท่านผู้เจริญ ถ้าพวกท่านันน้หลายอย่างเป็นผู้ทุชนคนหนาแน่นเป็นุกิเลสปราธนายจะปฏิบัติตามคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระบรมโลกเกษตให้เข้าถึงความเป็นประโสดาบันจงพิจารณาในสกาญายทิฏฐิจืงคือพิจารณาว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณที่เรารวมเรียกกนมบรกาย อันนี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเราหรือว่าเราไม่มีในขันห้าขันห้าไม่มีในเราเธอพิจารณาอย่างนี้ไว้เสมอเท่านี้จิตเธอจะละเอียดลงเมื่อจิตเธอละเอียดลงเธอก็เป็นประโสดาบันบรรดาประสงนั้นหลายเรานั้นยิงกลาบเปลี่ยนทอมถามต่อไปว่า ในเมื่อพวกผมเป็นประสงดาบันแล้วผมทำยังไงจึงจะเป็นทศกิทธาคามีพระสารีบุตรจึงได้ตอบสนุนระวาทีบรรดาประสง์ท่านหลายวา่าถ่าเช่นนัน้นเธอก็จงพิจารณาขันห้านั่นแหละที่เราเรียกกันว่าสกายยทิฏฐิว่ารูปเวทน,นาสัญญาสังขานยิญญาณมันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเรา,เราไม่มีเลยขันห้าขันห้าไม่มีในเรา เมื่ออรมจิตละเอียดลงแล้วเราก็เป็นพระสกิทาคามีบรรดาประสงค์ท่านหลายถามอีกทีว่าเมื่อผมเป็นพระสกิทาคามีแล้วจะเป็นพระหลาน,นทำยังไงท่านก็บอกว่าปฏิบัติเช่นเดียวกันพิจรารณาคันห้าเช่นนั้นพิจารณาแบบนั้นเมื่อจิตละเอียดลงก็เป็นปัรนาคามี พระสงฆ์ถามอีกว่าถ้าอย่างนั้นผมจะเป็นอราหันต์ทำยังไงท่านบอกก็พิจารณาอย่างเดียวกันพระสงฆ์ท่านหลายเ่านั้นถามต่อไปว่าถ้าผมเป็นพระอราหันต์แล้วหยุดเลยใช่ไหมพระสารีบทต่อว่าไม่ใช่พระราารอรหันต์ยังพิจารณาขันห้าอยู่เพื่อความอยู่เป็นสุขเพียงเท่านี้ท่านเข้าใจแล้วหรือยัง นี่การปฏิบัติจริงๆเนี่ยเขาไม่ได้ใช้อะไรมากเขาใช้อย่างนี้ไม่ต้องไปแบกตำราเป็นหอบหอบไม่ได้ไม่ต้องไปนั่งท่องตำราให้มันเหนื่อยจะผมน้่ท่องมาแล้วนะตำราที่ผมเรียนเนี่ยถ้าจะาน้ำหนักตัวผมไปชั่งกับตำราคิดว่าตำราที่ผมอ่านเนี่ยมันเกินกับร้อยเท่าน้ำหนักตัวของผม ผมคิดว่ากุติที่ผมนั่งอยู่เวลานี้ถ้าจะใส่ตำราที่ผมเรียนมันไม่พอเพือไม่พอใส่แค่เรียนนักธรรมตรีเพื่อนเขามีหนังสือสามเล่มผมแบกสามแบกยังไม่พอเลยนี่ใส่ผมเป็นคนชอบคนควาถ้าหนังสือเล่มนั้นพลาดพินถึงอะไรผมต้องหาซื้อมาอ่านให้ได้ แต่เป็นอันว่าเมื่ออ่านกันเข้าไปแล้วก็มาจบกันอยู่ตรงนี้จบกันยามพิสศดายก็คือสัญญอสิบเราต้องตัดให้ได้การตัดสัญญอสิบก็คือตัดตัวแรกในแก่สกายทิฐิอันนี้ในขันธวัตรปรากฏว่ามีพรามถามพระพุทธเจ้าทิ้งกิเลสหลายสิบประการ ว่าจะห้ามหันกิเลสทั้งหลายเหล่านี้ให้หมดไปใช่อะไรองค์สมเดตรพระจอมไตรบรมศาสดาก็ทรงตัดไว้เช่นเดียวกับราษารี่บวิจงตัดที่ขันห้าคือเห็นมารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณมันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณหรือว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณไม่มีในเราเท่านี้ ไหวไหมนี่การปฏิบัติจริงๆเขาจับประโยู่ตรงนี้เท่านั้นเองนะที่ผมพูดมามากแต่กันคนเลอะเทอะกันที่คนมีปัญญาสามไม่รู้จักใช้ปัญญาพิจารณาให้เป็นประโยชน์แ้าว่าจะถามมาเวลาผมศึกษาผมศึกษาตรงไหนดำบพิษานี่หมยคายาก,ออก่นการปฏิบัติการปฏิบัติ ผมก็ยึดคำสอนขององค์สมเด็จพระสุนทรสมัติที่ตรงกับคำสอนของราัาสยิบุตรนี่เป็นเครื่องปฏิบัติโดยเฉพาะนอกจากนั้นผมเล่นเป็นกีฬาสมาธิของผมบุติผมคนชอบจุกจิกใครเขามีอะไรใครก็ทําอะไรได้ก็ต้องคิดว่าเขากินข้าวเรากินข้าวเขามีมือมีเท้าอย่างละสิบนิ้วเราก็มีมือมีเท้าอย่างละสิบนิ้ว เมื่อเขาทำได้เราต้องทำได้ถ้าทำไม่ได้อย่างเขาให้มันตายไปเรื่องชีวิตถ้าไม่มีความสามารถมันก็ไม่มีความหมายถ้าทำแล้วในขณะนั้นถ้าผลยังไม่สมเ็จอย่างใดเราจะยอมตายยึดถือกำลังใจขององค์สมเด็จพระจอมไตรขณะที่ทรงอดิฐานจิตนั่งอยู่ในโคนโพ ตอนนั้นอง์สมเด็จพระสัมมาสมัมพุทธเจ้าทรงคิดว่าเราจะนั่งอยู่ตรงนี้เลือดเน,นือของเราจะเหือดแห้งไปก็ตามทีหรือว่าชีวิตตินทรียจะตัดใสก็ตามถ้าเรายังไม่ได้สําเร็จประสัมมาสมัมโพธิธญาณเทียงใดเราจะไม่ยอมลุกจากที่นี้ว่า,าไม่ยอมลกุกมันก็ไม่ยอมกินด้วยเพราะไม่มีอะไรจะ กำลังใจจริงๆมันอยู่ตรงนี้การที่ก็ทำได้มาเขาทำกันอย่างนี้มีกำลังใจอย่างนี้จำไว้ดีนะคำว่าไม่สามารถคำว่าไม่ไหวคำว่าไม่เข้าใจอย่ามาพูดในผมฟังพระพูดให้ฟังทุกอย่างแล้วถ้าไม่สามารถไม่เข้าใจไม่ไหวไปที่จากที่นี่ไปซะเลยอย่ามาอยู่ ไม่จะมาอยู่ให้มันรกสถานที่เราไม่ต้องการคนประเภทนี้คำว่าไม่สามารถไม่เข้าใจเขาสอนกันมาไม่รู้เท่าไรไม่เข้าใจจงอย่าอยู่ที่นี่นีเราต้องใช้อารมณ์ของเราเด็ดเดี่ยวแบบนี้ตายให้มันตายไปหันเข้าไปจับสังโยชน์สิบเวลาปฏิบัติจริงๆต้องเอาใจจับสังโยชน์สิบเป็นอารมณ์ สัญญอดิบสาข้อเป็นพระโสดาักบสิทาคาเขาพิจารณาขั Ka ้นกันห้าตัวเดียวเห็นว่าร่างกายไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราร่างกายมันเป็นท่าสี่ประชุมกันมีการเกิดการแก่การเจ็บการตายเป็นที่สุดมันเป็นปัจจัยของความทุกข์แล้วเราจะนั่งยึดถือมันเพื่อประโยชน์อะไรดูในทายมหาสตริประฐานทุกข้อ ท่านบอกว่าจงอย่าสนใจในกายของเราที่กายภายในเรียกกายของเราตัวเราจงอย่าสนใจใจกายภายนอกคือร่างกายผู้อื่นจนอย่าสนใจวัตถุธาตุใดๆทั้งหมดถ้าเราไม่สนใจอารมณ์ติดมันก็ไม่มี เมื่อไม่สนใจกายเราไม่สนใจกายเขาไม่สนใจวัาฏาจิตมันก็โปร่งจากกิเลสความโลภความโกรธความหลงมันจะมาจากไหนที่มันมีความโลภความโกรธความหลงก็เพราะว่าสนใจกายเราสนใจกายเขาสนใจทรัพย์สินต่งตางๆคําว่าไม่สนใจไม่สิยนทิ้งมีเก็บรักษาไว้ทําให้มันเป็นประโยชน์อย่าให้มันเป็นโทษ พันพอใต้แล้วเลือกอกันเมื่อร่างกายเราจะต้องฟังในที่สุดเราจะต้องยึดถืออารมณ์สำป็นสําคัญคือตัดอบมยภคุมิมได้แก่พิจารณาความดีของพระพุทธเจ้าความดีเขาธรรมความดีของพระอ,อริยสงฆ์เห็นวันดีแล้วยอมรับนับถือปฏิบัติตาม สิ่งที่ท่านให้ปฏิบัติตามครั้งอันดับแรกก็คือสินห้าทรงสินห้าบริสุทธิ์เพียงเท่านี้เท่าทําได้ไหมถ้าทําไม่ได้ก็ตั้งใจไปบายภูมิเพียงเท่านี้เราก็เป็นประโสดากับสสิธาคายากกับล่าอย่าฟุ้งกับตำราให้มันมากเกินไป ตำรารู้ไว้ใช่ว şey ่าใส่บาแบแหามใช้ตำราให้เป็นประโยชน์อย่าใช้ตำราเป็นเครื่องโอ้อวดคนอื่นอาไิจายนกรรมทำให้เคลื่องอ่อนน้อมทรงไว้ให้เป็นปกติกายอ่อนน้อมวาจาอ่อนน้อมใจอ่อนน้อมใจมันยิงจะดีถ้าใจไม่แข็งกันด้างมันเลวย้ำไหมนะ เแล้วต่อไปเมื่อพิจารณาร่างกายของเราว่าขันห้าร่างกายของเราไม่ใช่เรา,ไม,เราไม่ใช่ของเราไม่สนใจร่างกายเราไม่สนใจร่างกายคนอื่นไม่สนใจวัตถุธาตุในเมื่อไม่สนใจเราไม่สนใจเขาไม่สนใจวัตถุมันมีจุดไหนไหมั่งที่จะเกิดกามารมณ์มีไหมเห็นผู้หญิงญิงสวยผู้ชายสงา่า เราไม่สนใจเน,นก็ทรัพย์สินทั้งหลายเราก็ไม่สนใจไม่เป็นของโลกอารมณ์ใดๆที่ไม่เกิดขึ้นกับเราเนื่อมื่อเราไม่สนใจกายแล้วมันจะสนใจอารมณ์อะไรไม่มีนี่กายกระทบกระทั่งกับอารมณ์ที่เราไม่สนใจมันจะมีได้ยังไงใครเขาด่าเขาว่าเขานินทาเขาช่างมันเพาไอะไร คนด่าคนด่ากายเราเห็นกายไม่ใช่เราเนี่ยันไม่ถูกเราคนด่าคนบ้าไม่ใช่คนดีไม่สนใจเสียทุกอย่างคนสวยเราไม่สนใจคนสง่าเราไม่สนใจวถุธาต่าดีสวยเราไม่สนใจวถุาทาต่าีีงามเราไม่สนใจอารมณ์รักในกิเลสมันจะเกิดขึ้นยังไงกายกราทุกกระทั่งในจิตมันจะเกิดขึ้นได้ยังไง อารมณ์จิตมันก็เป็นอุปบาตก็ไม่ค้าารมเท่านี้เราก็เปืนพ่าน,นาคามีไม่เห็นมันจะยากตรงไหนแลกสายกำลังใจให้มันมั่นคงจริงๆให้จิตมันแน่วแน่จริงๆอย่าเอาจิตเข้าไปยุ่งกับอารมณ์ภายนอกทำงานทุกอย่างเพื่อสาธารณประโยชน์เราทำเพื่อผลิพาน ที่เราทํานี่เราทําเพื่อไม่เกิดไม่ใช่ทําเพื่อเกิดไม่เกิดทําทําไมก็ทําเพื่อเป็นการตัดอารมณ์ว่าไองานที่เราทําไปแล้วเราลงทั้งทุนลงทั้งแรงแต่ว่าทําไปแล้วเราก็รู้ว่ามันเป็นอนิจจังของไม่เที่ยงอนัตตาไม่ชาก็สลายมันไม่ตายก่อนเราก็ตายก่อนมันไม่พังก่อนแล้วก็ตายก่อน เราทําเพื่อจิตตัดโลภะความโลภก,การทํางานอารมณ์จกจิตฝึกอารมณ์ใจให้มันเย็นตัดความโกรธการไม่สนใจว่ามันเป็นข้อเราเพราะว่าเรากับมันไม่ใช่ก็ต่างกันอะไรเป็นการตัดความหลงปณิพานเลยนี่พระที่ทํางานในใช้อารมณ์แบบนี้ปณิพานง่ายๆไม่อยากไม่เห็นมีอะไรอยาะ ตอนที่จะเข้าไปอาารตัตถผลอันนี้ก็ไม่อยากอีกไว้นั่งพิจารณาว่าร่างกายมันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเราก็ร่างกายของเราเรายังไม่สนใจว่ามันเป็นเราเป็นของเรารู้แล้วว่ามันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราจริงๆไม่แก่มันหิวมันหนาวมันร้อนมันก็หายทุกอย่าง มันไม่มีอะไรเป็นปัจจัยของความสุขมีแต่ความทุกข์และดีสุดมันก็พังถ้ามันเป็นเราจริงเป็นเขาเราจริงมันจะพังเลยไม่พังในเมื่อไม่สนใจกับร่างกายเราถ้าทําไมเขาจะสนใจกับร่างกายคนอื่นทึ่มันมีสภาพเหมือนกันโกับโลกโสมมแล้วก็พังไปในดีสุดทรัพย์สินในโลกมีอะไรบ้างที่เราควรจะสนใจ เราก็มาหันกันดูว่าการรูปรคาคะรูปรคาคะรูปริชานก็ดีรูประชานก็ด,กดียังเป็นจุดแห่งความเมาของจิตถ้าหลงติดอยู่แค่รูประชานแล้วรูประชานนี้เราก็โง่เต็มทีกิเลที่องสมเด็จพระเชนฐาสีทรงให้ตัดยังมีสามนอกจากรูประชานแล้วก็รูประชาน รูปประชานและรูปประชานเราทรงไว้จริงแต่เราไม่ติดอยู่แค่นั้นถ้าจะใช้รูปประชานและรูปประชานเป็นยานภานะสำหรับขี่เข้าโจมต, 50. 50จตีข้าศึกมาข้าศิท่ิตีขง้น้านั่นคือมานะความถือตัวถือต,อตนในเมื่อจิตของเราไม่สนใจกร่างกายของเราเอาอะไรมาถือตัวถือต,อตนมีไหม จำให้ดีถ้าเราไม่สนใจร่างกายของเราได้เห็นว่ามันเลอะเทอะสุกปรกหน้าเกลียดมันมีสภาพเป็นสัตรูแล้วเขามาชมเราเราขาวมาติว่าเราดำหน้าเบี้ยวหน้าโบดจมูกแหวงตาโบแล้วก็ยิ้มยิ้มได้เพราะมันไม่ใช่ของฉันจ่ะมันจะเป็นของมันอย่างนั้นก็ช่างมัน,ปนไปเลย เราเข้ามาเทียบเปรียบกับวันลนะหรือว่าฐานะหรือว่าศักดิ์ศรีเรามีเยอว่ามีความรู้น้อยกว่าเขาเขามีความรู้ดีกว่าเราเขามีเกียรติต่กูลดีกว่าเราเขามีฐานะดีกว่าเราเราก็ยิ้มบอกว่าเถอะเอเจ้าผีดิบเจ้าผีดิบนี่ยอย่าเอายังไปติดความชั่วเยอะมากก็เสียงท่านไหลเหล่านั้นมันเป็นเปลือกเท่านั้น มันเป็นเครื่องทวงให้ติดอยู่ในทุกทำไมจะไปยุ่งกับมันจิตเราตัดได้คิดได้อย่างนี้ตัวมานะมันก็ไม่มีหาย,หายง่ายๆเพราะขอพูดยะ่ยะๆผมพูดมามากเกินไปนี่ก็จะถึงอรหันต์อันนี่มันไม่มีอะไรกของ่ายๆตอนนี้มาโอทตจ่าโอทจ่าที่คิดว่านอนเป็นเรานี่ของเรายังมีอยู่บ้าง โยนทิ้งมันไปซะ่สิจิตตั้งเฉพาะผลิพานเป็นอารมณ์นั่งคลำมันเลยจิตมันติดอยู่ในการมฉชันทะบ้างหรือเปล่าจิตมันติดอยู่ในโลภะความโลภบ้างหรือเปล่าจิตมันติดอยู่ในความโกรธไว้จิตมันติดอยู่ในความหลงไหมถ้ามันมีก็แก้ไขมันพ้นไปเท่าที่ศึกษามาแล้วไม่ก็ไม่อยาก แล้วมาดูทีตัววิชาอาวิชาคือฉันทกะกับราคะใช้ปัญญาให้มันรู้จริงๆอย่าถือสัญญาไอ้ที่แบกจำราคุยเรียนมามากๆมันเลอะด้วยการทั้งปวงฟังเสียงพูดเห็น,นการนั่งก็รู้แล้วว่ายังเร็วเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์มันต้องดูจุดนี้ว่าเราติดอะไรบ้างมนมุสสนโลกเทวโลกสัมโลกเป็นที่พอใจของเราเหรือเปล่า มนุษย์แะโลกที่ว่าโลกธรณีโลกเป็นที่ปรารถนาของเราหรือเปล่าเห็นว่ามันสวยสดงามมีหรือเปล่าถ้าไม่มีแล้วก็อัปจายยนกรรมมันก็ครอบทวนจิตมันก็ละเอียดมันเปิดใจเป็นบันจจัยของความทุกข์เราต้องการความสุขที่สุดไอ้สุขทั่วคราวเราไม่ตรงกังนนั่นก็คือผลิพานธ การไปวิญญัยเขาทํำยังไงก็ไปตัดร่างกายตัดเอาจิตตัดร่างกายให้รู้สภาพตามความเป็นจริงด้วยปัญญาคิดว่าโลกนี้เราไม่ต้องการร่างกายพังเราหรือเชิญพังจ้ะเธอจะป่วยก็เชิญป่วยจนห้ามเธอไม่ได้เธอจะแก,ะก,แก,ะะก่ก็เชิแก่เป็นเรื่องของเธอเธอจะมีทุกขเวทนาอะไรใดเกิดขึ้นถือว่านั่นเป็นเป็นเรื่องของเธอจนห้ามไม่ได้ เธอพังเมื่อไรฉันพร้อมที่จะไปพนิพานเธอกับฉันมีชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายไม่มีอะไรที่เราจะมีการผูกันกันอีกืีว่าเรามีสัญญาดา่าหย่ากันเด็ดชาติฉันโง่มาแล้วหลายแสนชาติแต่ชาตินี้ขอฉลดาดสักชาติหนึ่ง แล้วก็เธอจะใช้ฉันได้ในชาตินี้ชาติเดียวชาติต่อไปเธอกับฉันไม่มีความหมายสําหรับกันนี่ตต่แค่นี้ก็เปอรหันคิดแค่นี้หน่อยเดียวป็นปรหันเป็นแน่นอนแต่ให้มันได้จริงๆจะสักแต่ว่าคิดจะศักดิ์ว่ทนควาจงจำไว้ให้ดีแล้วสำหรับวันนี้เวลาที่จะพูดกันก็หมดขอพูดแต่เนื้อชัดๆ ว่าคําสอนขององสมเด็จตัวสังฆสวัสดิโสภาคที่จะสอนคนให้เป็นอรหันต์สอนเพียงเท่านี้เท่านั้นไม่มีอะไรมากแล้วต่อตนนี้ไปเขาสาวว่าเขาองสมเด็จพระผู้มีพระภาคตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มันทรงอริยาบทตามอธิยาสายของท่านนั่งก่อนใดยืนก็ไนใดเดินก็ไน้นอนก็ไน้ด จงรักษากําลังใจแบบนี้ไว้ตลอดเวลา24ชั่วโมงแล้วท่านทั้งหลายจะเป็นอหรานได้ภายใน3เดือน2ปี